โอเคเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ครับผม
ความปังนี่คือ
อืม
ไม่แผ่ว
ไม่แผ่วเลยใช่ครับ
ค่ะ ยังไงบ้างยังไงยังไง
เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับกระแสตอบรับตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 12 เลยเพราะว่าเรื่องนี้ผมเห็นว่าติดเทรนด์โลกด้วยอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบประทับใจขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับที่คอย support แล้วก็ชื่นชอบผลงานนี้
ก็มีวันนี้เป็นวันสุดท้ายละเดี๋ยวดูซิว่าเราจะขึ้นไปได้ถึงไหนกัน
ใช่ เฮ้ย
เออ
เออ
แต่ความปังนี้ก็ทำให้เราแบบมีงานแฟนน้อง fan meet ต่างประเทศเข้ามาแล้ว
ครับ
อ่าใช่ก็ด้วย
อืม
fan meet อันแรกเราได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ล่าสุดก็ได้ไปกัมพูชามาแล้วก็เดี๋ยวมีอีก
ญี่ปุ่น ครับผม
อ่ะ
ที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะเร็ว
มันปล่อยมาแล้ว
เอาปล่อยแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวมีอีกสองสามประเทศที่ เดี๋ยวมีอีกสองสามประเทศที่ได้ไปกันครับส่วนจะเป็นประเทศไหนก็เดี๋ยวติดตามกันได้ครับผม
ไม่ไปครับ อ่าครับใช่
อ่ะอย่าพูดถึง fan meet ที่กัมพูชานิดนึงเนาะ
โอ้โห
ผมบอกเลย
airport ก่อนไหม
ผมตกใจเลยครับคือด้วยความที่ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าเรามีแฟนคลับอินเตอร์เยอะเพราะว่าคือด้วยความที่ปีที่แล้วมันอาจจะเจอสถานการณ์โควิดเนาะยังไม่ได้แบบจัด
อือฮึ
fan meet ต่างประเทศแต่พอไปกัมพูชาผมเห็นว่าสนามบินแตกผมแบบโอ้โห ตกใจแล้วได้คุยกับคุณภูวินอยู่เลยว่ามันเช้าอยู่เราก็ยังแบบง่วงๆอยู่ยังแบบอยู่บนเครื่อง
มาแบบง่วงๆแล้วเขามีคนบอกว่าเออคนข้างนอกเยอะนะแบบอยู่ใกล้ๆใกล้ๆแบบใกล้ๆพี่แจ็คใกล้ๆคนนู้นคนนี้นะเดี๋ยวหลง่นะเราก็เออมันก็
ใช มันก็คงประมาณนึงแหละอะไรเงี้ยแต่พอแบบจังหวะที่กำลังจะแบบนี้คุยกันเลยโห
ปก เออคงประมาณนึงแหละ เดินออกมาปุ๊บมีเสียงมาก่อนเลยเสียงกรี๊ดนี่คือ
ดังมาก
ดังมากแล้วก็
ตื่นเลยไหมตื่นเลยไหม
ผมตื่นเลยผมบอกเลยผมตื่นเลยผมตื่นเลยครับตอนนั้นอะ
ตาตื่นเลยครับ
อืมอืมอืม
เกินแสดงว่าเกินคาดไปเยอะมาก
เกินคาดเลยครับเกินคาดครับใช่
เกินคาดเยอะมากเลยครับถ้าใครได้กลับไปเห็นพวกแบบคลิปวิดีโอหรือว่าแบบ
อืม
ถ่ายในมุมจากข้างหลังพวกเราเนี่ยโอ้โห
โอ้โหคนเยอะมากครับ
เอาเรื่องจริงครับ เป็นครั้งแรกที่เห็นแบบแฟนคลับวิ่งตามแบบวิ่งตามผมจริง
ใช่ ใช่ครับแต่จริงๆก็ประทับใจนะที่เขามารอเรา
อืม
อ่าใช่
อืม
แล้วล่าสุดก็เห็นเพิ่งประกาศถึง fan meet ที่เวียดนามด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อ่าใช่ครับผมก็
ครับผมใช่ ผมเห็นว่า
เดือนหน้าเนาะอ่า
เดือนหน้าประมาณเดือนเมษาใช่เมษาก็ผมเห็นว่าแฟนๆก็อยากจะเจอพวกเราเนาะเราก็อยากจะไปมอบความรักให้พวกเขาถึงที่นะฮะ
ก็พร้อมที่จะเจอทุกคนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากตั๋วด้วยนะครับ
จะมีแบบว่าเตรียมภาษาเตรียมอะไรยังไงไหมคะ
เออความ
เออ
เอา
พิเศษความพิเศษ
ก็แต่ละที่ก็จะมีความพิเศษของที่นั่นนะครับผมก็เราก็เตรียม
ครับ
fan meet เตรียมกิจกรรมต่างๆตามแต่ละประเทศแต่ละที่ที่เราไปครับผมส่วนจะเป็นอะไรก็
ครับผม เราติดตาม spoil ไม่ได้
spoil ไม่ได้ต้องดูกันใน fan meet สิต้องมาดูสดสิเออ
แล้วเราต้องมีแบบว่าเตรียมภาษาอะไรเป็นพิเศษไหมคะไปทั้งที
มีแน่นอนครับมีทุกที่
มีแน่นอนครับ ผมเป็นคนคลั่งภาษาครับผมก็อยากจะไปแต่ละประเทศแล้วก็พูดภาษาเขาให้ได้ครับ
เออ เออ
อืม
เออ
เห็นแบบมีแฟนๆมาคอมเมนต์แบบอยากเห็นเราสองคนโชว์ร้องโชว์เต้นแบบเต็มที่เลยแบบจัดเต็ม
ถ้าเป็นแบบเต็มที่เนี่ยคือด้วยความที่ว่า fan meet พวกนี้เวลาเราไปต่างประเทศเราก็ไม่สามารถยกไปได้แบบ full team เนาะ
ฟูลทีมใช่ครับ
ถ้าอยากจะมาดูพวกแบบเต้นเต็มที่มาดูโชว์เต็มที่ของพวกเราก็ต้องมาดูที่ LOL
เออ LL โอเคครับ
เอ้าทำไม
ได้เลยอันนี้คือ
เขาประกาศไปนานแล้วเขาประกาศไปนานแล้ว
อ๋อเขาประกาศ LL ไปแล้วอ๋อได้ครับอ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาประกาศไปนานแล้วเขาประกาศไปนานแล้ว
ผมตกใจผมตกใจโอเคก็นั่นแหละครับอย่างที่คุณภูวินพูดนะผมก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า LL ที่จะถึงนะผมอยากให้ทุกคนมาจะบอกเลยว่าจะได้เห็นทั้งคุณภูวินโชว์อย่างเต็มที่แล้วก็เห็นผมเต้นอย่างเต็มที่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ครับ แล้วไม่ได้มีแค่เราสองคนด้วย
ใช่ครับ
ยังมีแบบเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับผมก็ถ้าอยากมาดูโชว์เต็มที่ก็ต้องมาดูที่นั่นครับ
ครับผมครับ ครับผมใช่
อ่า
ก็เรียกว่าเต็มที่ทุกที่แหละถูกไหม
ใช่ใช่เต็มที่ทุกที่แต่ว่าด้วยความที่ว่าไปต่างประเทศเราไม่สามารถยกแบบอย่างเช่นพวก
ใช่แล้ว
sound พวกอุปกรณ์ไปได้เนี่ยแหละครับผม
ใช่ใช่
โอเคอ่ะเนาะงั้นก็ฝากแฟนๆหน่อยเนาะว่าแบบว่าเออจะติดตามแฟนมีตเราที่ไหนที่ไหนได้ทางไหนยังไง
ครับผมได้ครับ
งานต่อ
ครับยังไงก็ติดตามผลงานของพวกเราได้ทางGMMTV นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook IG หรือว่า YouTube GMMTV ครับผม
และ Twitter ด้วยครับผมแล้วก็มี IG กับ Twitter ของส่วนตัวของพวกเราสองคนด้วยนะครับ phuwintang กับ
ครับ พีพี naravit ครับผมใช่
ppnaravit นะครับผมไปตามมันได้ครับ
ไว้จะมีผลงานอะไรก็รอดูนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยขอเป็นถ่ายภาพรวมนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ